ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุย
บอสยู Confirm Data ปลั๊กไฟทนทาน อยู่กับคนไทยมานานกว่า 40 ปี
เอ้าเรนยังทำงานที่นี่อยู่อีกเหรอคะ
สวัสดีค่ะ เหตุการณ์วันนั้นนะคะเรนต้องขอโทษคุณคิตตี้นะคะที่ทำไม่ดี ในฐานะที่เรนเป็นพนักงานบริษัทอะค่ะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
เออแต่ว่าทำไมเพิ่งมาคิดเอาได้อะคะไม่ช้าไปไหนหรออุ๊ยถูกแล้วแหละเพราะถ้าคิดได้เร็วกว่านี้ก็คงไม่เป็นแค่พนักงานบริษัทหรอกเนาะ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
คุณคิตตี้ครับ
มาก็ดีแล้วค่ะ งานทั้งหมดที่คิตตี้เคยมอบหมายให้เรนทำอะ ขอ cancel ยกเลิกทั้งหมดนะคะ
ครับ
พูดแบบนี้แสดงว่าจะไล่เรนออกใช่ไหมคะ
เปล่าครับ
อ้าว เราจะเก็บพนักงานที่มันไม่มีมารยาทแบบนี้ไว้ทำไมอะคะ
เป็นเรื่องที่ผมต้องตัดสินใจเองครับ
แต่คิตตี้ไม่โอเคค่ะ
อันนั้นมันเรื่องภายในครับ แล้วก็งานส่วนหนึ่งที่คุณคิตตี้ได้รับไปครับ เป็นงานคุณภาพจากฝีมือคุณเรนด้วยนะครับ
โอเคถ้าจะอย่างนั้นก็ได้ค่ะ งั้นคิตตี้ก็ขอไม่ร่วมงานกับพวกคุณทั้งสองคนโอเคไหมคะ
ครับผม
บอสคะ เรนต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกๆอย่าง รวมถึงวันนี้ด้วยอะค่ะ
ขอโทษเรื่องอะไรครับ วันนี้คุณทำอะไรผิด
เรน
วันนี้คุณไม่ได้ผิดอะไรเลย
ทำให้บอสเสียลูกค้าไปอะค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ ถ้างานของเรามีคุณภาพ เดี๋ยวลูกค้าก็กลับมาใหม่ครับ
เรนต้องขอโทษด้วยนะคะบอส
อ่ะ ผมจะรับคำขอโทษของคุณเรนไว้แล้วกันนะครับ เพื่อความสบายใจของคุณเรน
บอสคะ เรนมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะค่ะ
ผมก็มีเรื่องอยากคุยกับคุณเรนเหมือนกันครับ เชิญคุณเรนพูดก่อนเลยครับ
คือว่า เรนขอโอกาสกลับมาทำงานอีกครั้งได้ไหมคะบอส ที่ผ่านมาเรนคิดว่าเรนได้เรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
คุณเรนรู้ไหมครับทำไมครั้งที่แล้วผมถึงพักงานคุณ
เพราะเรนไม่ยอมลูกค้าเหรอคะ
เปล่าครับ เพราะคุณไม่ควบคุมตัวเอง และก็ยึดติดกับความคิดของตัวเอง คุณรู้ไหมครับว่าอะไรที่น่ากลัวที่สุด การยึดติดกับความคิดตัวเอง นั่นแหละทำให้เราพลาดที่สุด
จริงด้วยค่ะบอส วันนั้นเลนไม่ฟังเสียงบอสด้วยซ้ำอ่ะ เลนต้องขอโทษจริงๆนะคะ ต่อจากนี้เลนสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
ถ้างั้นก็ยินดี รีบกลับเข้ามาทำงานนะครับ
บอสให้เลนกลับไปทำงานเลยเหรอคะ
ผมคิดว่าคุณได้เรียนรู้แล้ว และที่สำคัญบริษัทต้องการพนักงานที่มีคุณภาพอย่างคุณด่วนที่สุด
มานี่เลยนะ พี่เฟิร์น ไม่นะ โอ๊ยอีนางตัวดิ อีเฟิร์นอย่าบอลมา ไม่เลือกเลยเหรอฮะนี่อะไร อ๋อเลือกแล้วก็เลือกแล้วว่าจะเอาคนนี้ไงแต่นี่เอาผัวกูไม่มีปัญญาหาเองเหรอฮะพี่ก็ไม่มีปัญญาหาเองเหมือนกันลักกินขโมยกินมันอร่อยพี่ก็รู้นี่อีบอลนะ
หยุดอยู่นี้
อย่ายุ่งอย่ามายุ่งนะปล่อยอยู่นี้นะ
ถ้าไม่ต้องยุ่ง ก็เซ็นออกกันเลยครับ
นางเลน อีพี่เลน
ไงสบายดีเนาะ
ค่ะ บอสคะโบตันไม่ผิดนะคะอยู่ดีๆพี่เฟิร์นก็มาชากหัวโบตัน ดีบ้านแม่เธอสิคนดีๆที่ไหนเขาไปแย่งผัวคนอื่นกันฮะผัวคนอื่นมายุ่งกับหนูเองอะสิไม่ว่า
ผมบอกให้หยุดอยู่นี้
บอสคะแต่พอไม่ผิดนะคะโบตันก็ไม่ผิดนะคะที่มาทีหลังแต่ดันอร่อยกว่าอีนี่
ถ้ายังไม่หยุดเซ็นออกเลยนะครับ
บอสคะงั้นเลนขอตัวกลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มงานกัน ขอบคุณมากเลยนะคะบอส อ๋อ แล้วฉันอยากจะบอกพวกเธอสองคนไว้นะ ช่วยมีสติคิดสักนิดว่า ผู้ชายที่พวกเธอกำลังแย่งกันอยู่อ่ะ มันมีค่าพอที่จะแย่งกันหรือเปล่า ผู้ชายที่เหมือนขยะเน่าอ่ะ คนอย่างอาร์มรักใครไม่เป็นหรอกนะนอกจากรักตัวเองอ่ะ
พวกคุณสองคน ไปจัดการเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อย ถ้ายังไม่เรียบร้อย เดือนหน้าไม่ต้องมาแล้วนะครับ
บอสคะ หนูขอโทษแทนเพื่อนหนูสองคนด้วยนะคะบอสคือเพื่อนหนูมันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ คือเดี๋ยว หนูจะสอนเพื่อนหนู เดี๋ยวครั้งหน้าไม่มีอีกแล้วค่ะบอส หนูสัญญาค่ะ
แล้วคุณเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ แต่ว่าหนูไม่อยากให้เพื่อนหนูโดนไล่ออกอะค่ะ
คุณก็ไปทำงานสิครับ
ค่ะบอส
ทำงานสิครับ รออะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกอย่างโอเคใช่ไหม
อืมโอเค
เห็นไหมเลิฟบอกแล้วว่าพี่ทำได้
แม่รู้ได้ไงว่าพี่ทำได้ ถ้าทำไม่ได้ล่ะ
ยังไงมันก็ต้องทำได้สิ ชีวิตเรามันก็เหมือนกับฝนฟ้าอากาศนั่นแหละพี่เลน
ยังไงอะ แปรปรวนเอาแน่เอานอนไม่ได้
ใช่ ชีวิตของเรามันเอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็เหมือนกับฝนฟ้าอากาศนั่นแหละ ถึงแม้มันจะแปรปรวนบ้าง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า จะฝนตกตลอดไปซะหน่อย ก็เหมือนกับพี่เลนในวันนี้ไง รอยยิ้มของพี่เลนในวันนี้ ที่ได้ลบรอยน้ำตาที่เคยร้องไห้ไปหมดแล้วไงคะ
ต้องเลย ขอบคุณนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่นี้เองสบายมาก ถ่ายรูปดีกว่า
ไม่ถ่ายพี่นะนู่นนู่นถ่ายนู่นเลย
โอเคก็ได้
เหรอ
นี่น่ารักจะตาย
พี่เลนมานี่
เหนื่อยไหมคะ
อืม
เดี๋ยวเลิฟนวดให้ สบายไหมคะ
ฝีมือใช้ได้นะเนี่ย
อืม ขอรางวัลหน่อยได้ไหมคะ
รางวัลอะไรคะ
ก็ เลิฟ นี่ไม่ใช่รางวัลของเลิฟนะ แต่เป็นของพี่เลน
รางวัลพี่
อืม ก็ รางวัลคนเก่งในวันนี้ไงคะ สุดท้ายแล้ว เลนก็ผ่านเรื่องแย่ๆมาได้นะ
ขอบคุณนะ เออเลิฟ ติดต่อแพทได้ไหมอ่ะพี่ไลน์ไปก็ไม่ตอบ
ไม่ได้เลยอะ เลิฟก็ ว่าจะถามเรื่องนี้พี่อยู่เหมือนกัน
แต่พี่ก็เตือนแพทแล้วนะ ว่าให้เลือกคนที่ไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บอ่ะ
แต่เลิฟว่า พี่ดินเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอก พี่ดีนเอง เขาก็คงต้องใช้เวลาในการยอมรับตัวเองในเรื่องนี้เหมือนกัน
พี่เป็นห่วงแพทจังเลยอะ
งั้น พรุ่งนี้เราไปหาแพทกันไหมคะ
ได้สิ
โอเค
พอเลย <laughs> เลิฟเปิด
ได้เลย
เลิฟ
โอ้ย
ไม่ต้องเลย สบายจังเลย
เอาจริงดิพี่เลน
ตัวเธอก็กลัว จะเข้าไป